ฝันว่าได้ทาสีบ้านหรือสีห้องนอนด้วยสีต่างๆกันหลายๆสี ทำนายได้ว่าท่านอาจจะมีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้นมา อาจจะเป็นสุนัขน่ารัก หรือสัตว์เลี้ยงขี้อ้อน หรืออาจจะเป็นคนมาขออยู่อาศัยที่ดี เพิ่มชีวิตชีวาให้กับบ้านของท่าน อย่างไรก็ตาม หากท่านทาสีฟ้าสีเดียว ทำนายได้ว่า ท่านจะมีลาภหลั่งไหลเข้ามา หากท่านทาสีบ้านเป็นสีชมพู ทำนายได้ว่า หากท่านเป็นคนโสด หมายถึงท่านกำลังมีความรัก อย่าเพิ่งใจร้อน ให้ใจเย็นๆ จะสมหวังในความรัก หรือหากท่านเป็นคนมีครอบครัวแล้ว หมายถึงคนในครอบครัวของท่าน รักใคร่ปรองดองกันดีมาก ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย เป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ ดวงความรัก ท่านที่ยังโสด ท่านจะมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความรักกับมิตรต่างเพศค่ะ ท่านที่มีคนรักแล้ว ช่วงนี้ความรักของท่านสดใส ไม่ค่อยมีปัญหาหนักใจ เป็นไปอย่างเรื่อยๆค่ะ ดวงการงานการเงิน ช่วงนี้การเงินของท่านมั่นคง และดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ และเป็นโอกาสที่ท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และประสบผลสำเร็จสูงเสียด้วยค่ะ เลขเด็ดเลขมงคล สี่ห้า สี่เจ็ด สี่ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดห้า ตัวเลขบอกเหตุนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ